สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ติดตามช่องแมนยูล่าสุดทุกคนนะครับมาฟังสรุปข่าวแมนยูล่าสุดประจำวันนี้นะครับว่ามีสาระอะไรน่าฟังกันบ้าง ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานออกมาว่าสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยให้ความสนใจมาคัส rashford เป็นอย่างมากเลยในช่วงซัมเมอร์นี้และต้องการที่จะดึงมาคัส rashford เข้ามาร่วมทีมเพื่อทดแทนตำแหน่งของคิลิน เอ็มบัปเป้ที่เอ็มบัปเป้จะย้ายไปมาดริดในช่วงซัมเมอร์นี้และทางปารีสเองก็พร้อมที่จะยื่นค่าเหนื่อยมหาศาลกับ rashford ประมาณ 493,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์กันเลยทีเดียวซึ่งเป็นเรื่องที่ยากมากที่ rashford จะปฏิเสธค่าเหนื่อยตรงนี้ที่ปารีสจะเสนอให้กับเขานะครับแต่มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่สโมสรปารีสจะดึง rashford มาร่วมทีมได้เพราะว่าข้อเสนอของ rashford กับแมนยูค่อนข้างจะซับซ้อนและดูเหมือนว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็พร้อมที่จะเรียกค่าตัวของมาคัส rashford ไม่ต่ำกว่า100ล้านปอนด์สำหรับการขายเขาออกจากทีมถ้าเกิดว่ามีทีมไหนสนใจนะครับแต่ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับแหล่งข่าวเบื้องต้นเนี่ยยังได้อธิบายเพิ่มเติมไว้ว่าถ้าเกิดข้อเสนอที่ปารีสจะยื่นให้กับสโมสรแมนยูพิจารณานั้นถ้าเกิดว่ามีสัญญาณเชิงบวกสโมสรปารีสก็พร้อมที่จะทุ่มในการซื้อ rashford เข้ามาร่วมทีมให้ได้ซึ่งตอนนี้ก็กำลังอยู่ในช่วงการเจรจาระหว่างทั้งสองสโมสรอยู่นะฮะดังนั้นดีลนี้จึงเป็นดีลที่น่าจับตามองมากๆในช่วงซัมเมอร์นะครับก็สำหรับมาคา rashford นะครับสัญญาของเขากับแมนยูเนี่ยก็ยังเหลือจนถึงปี 2028 และด้วยสัญญาที่มันเหลือเยอะแบบนี้นะครับมันก็เลยเปิดช่องให้สโมสรแมนยูเนี่ยพยายามเก็งกำไรกับมาคา rashford ให้ได้เยอะที่สุดนั่นเองนะครับอันนี้ก็ตามรายงานจากเดอะมิลเลอร์นะฮะที่ออกมารายงานแจ้งให้ทุกคนมาเพื่อทราบนะครับผม ต่อมานะครับก็ตามรายงานของซามูเอล เคิร์นะครับที่เรามารายงานว่า eriktenhak ได้พูดคุยกับ garnacho เป็นการส่วนตัวโดยโฆษกของสโมสรกล่าวว่าเรื่องนี้ได้รับการจัดการเป็นการภายในเรียบร้อยแล้วแต่ปฏิเสธที่จะชี้แจงว่า garnacho ได้รับการลงโทษวินัยหรือไม่ซึ่งหลังที่ garnacho มีการพูดคุยส่วนตัวกับเทนฮากเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็ดูเหมือนว่าทางด้านนักเตะเองเนี่ยก็จะไปกดยกเลิกไลค์ของในทวิตเตอร์นะครับที่เขาไปกดไลค์นะฮะมันก็เลยทำให้สำนักงานข่าวหลายสำนักเนี่ยเอามาตีข่าวว่า garnacho น่าจะได้รับโทษทางวินัยจาก eriktenhak ในกรณีที่เทนฮากกับ garnacho ไปพูดคุยกันเป็นการส่วนตัวซึ่งหลังจากที่พูดคุยกันเสร็จแล้ว garnacho ก็มีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปเขาได้ไปกดยกเลิกไลค์โพสต์ในทวิตเตอร์ซึ่งไอ้โพสต์ดังกล่าวตัวนี้ก็เป็นโพสต์เจ้าปัญหานะครับที่ทำให้ทาง garnacho ได้เข้าห้องเย็นไปคุยกับเทนฮากนะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าในเกมที่แมนยูบุกไปเยือนกับบอร์นมัธด้วยผลเสมอ2-2เนี่ยทางด้านเทนฮากก็ได้มาให้สัมภาษณ์หลังเกมนะครับซึ่งเขาให้สัมภาษณ์ในการโจมตีในตำแหน่งปีกขวา ซึ่งตำแหน่งปีกขวานี่ก็เป็นของน้อง garnacho นี่แหละโดยใจความที่เทนฮากพูดให้กับปีกขวามันก็ประมาณว่าปีกขวาเล่นไม่ดีปีกขวาเลี้ยงไม่ผ่านเล่นได้ห่วยเล่นได้แย่อะไรประมาณนี้ก็เลยมีการเปลี่ยน garnacho ออกแล้วก็ส่งอามัดลงไปแทนนะครับแต่ถ้าว่าอินฟลูเอนเซอร์ของ Twitter เนี่ยได้ออกมาโพสต์ว่าเฮ้ยน้องมันก็เล่นดีอยู่แต่แค่มันเล่นหลายนัดอะไรประมาณนี้แบบให้กำลังใจ garnacho ไปซึ่ง garnacho ก็ไปเห็น garnacho ก็เลยไปกดไลค์โพสต์ตัวนี้แต่ถ้าว่ามีมือดีไปแคปทันแคปเห็นและก็ไปชี้แจงกับเทนฮากและสุดท้ายนะครับเมื่อเทนฮากรู้ข่าวก็ได้เรียก garnacho นี่แหละเข้ามาคุยพูดคุยเป็นการส่วนตัวซึ่งก็อาจจะมีการลงโทษทางวินัยเล็กน้อยทำให้ garnacho เนี่ยได้มากดยกเลิกไลค์โพสต์ไปในที่สุดนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากเดอะซันนะครับที่เรามารายงานว่าสโมสรแมนยูคาดหวังว่าการมาของเจสันวิลค็อกจะทำให้พวกเขามีข้อเสนอที่ได้เปรียบในการไล่ล่าตัวจาราดเบนเวสเซนเตอร์แบ็กตัวเก่งของเอเวอร์ตันมาร่วมทีมซึ่งทางสโมสรแมนยูเนี่ยเชื่อว่าความสัมพันธ์ของเจสันวิลค็อกที่เคยทำงานร่วมกับเอเย่นของจาราดเบนเวสจะสามารถเซ็นสัญญากับจาราดเบนเวสในช่วงซัมเมอร์นี้ได้แน่นอนและอาจจะได้ในราคาที่ถูกกว่าที่สโมสรเอเวอร์ตันได้ตั้งราคาเอาไว้โดยมีการคาดการณ์กันว่าสโมสรเอเวอร์ตันจะตั้งราคาค่าตัวจาราดเบนเวสไม่ต่ำกว่า 80 ล้านปอนด์สำหรับการย้ายทีมของเขาในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับที่เรามารายงานว่าอองโตนี่มาซิยาจะออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างไม่ต้องสงสัยเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลนี้และมีการคาดการณ์กันว่าทางอองโตนี่มาซิยาจะมีการเลือกสโมสรที่เขาจะไปในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าที่จะถึงนี้แต่ในปัจจุบันนี้ทางด้านมาซิยานั้นขอมุ่งเน้นในการฟื้นตัวของเขาจากอาการบาดเจ็บเสียก่อนนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของข่าวออฟไซด์นะครับที่ออกมารายงานว่าสโมสรแมนยูได้มีการเจรจาข้อเสนอเป็นรูปธรรมส่วนตัวกับเจเรมี่ฟิมบงแล้วโดยจะมีค่าฉีกสัญญาอยู่ประมาณ34ล้านปอนด์สำหรับการย้ายทีมของเขาในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของแมนยูทีดีเมนนะฮะที่ออกมารายงานว่าผู้เล่นแมนยูหลายคนชะลอการตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของพวกเขาที่จะย้ายออกจากสโมสรแมนยูหลังจบฤดูกาลนี้เนื่องจากความไม่แน่นอนเกี่ยวกับอนาคตของเทนฮากที่คาดว่าอาจจะโดนปลดออกหลังจบซีซั่นนี้โดยผู้เล่นแมนยูหลายคนมั่นใจว่าเทนฮากจะไม่ได้เป็นผู้จัดการทีมต่อไปในฤดูกาลหน้าแน่ๆนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของ Inside United นะครับที่เรามารายงานว่า garnacho ไม่ได้มาฝึกซ้อมกับทีมเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเพราะรู้สึกว่าตัวเองไม่สบายแต่ทว่าในเกมที่จะลงเล่นกับบอร์นมัธนะครับทาง garnacho ก็ดันทุรังในการขอเทนฮากเพื่อที่จะลงเล่นเป็นตัวจริงโดยทางเทนฮากก็ไม่ได้ขัด garnacho และก็ได้ส่ง garnacho ลงเล่นเป็นตัวจริงในนัดนั้นแต่ด้วยอาการที่ garnacho เป็นไข้อยู่และไม่สบายอยู่เนี่ยก็เลยทำให้ garnacho ไม่สามารถเค้นฟอร์มตัวเองได้ออกมาเต็ม 100% และสุดท้ายแล้วก็ถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงครึ่งแรกนะครับและนี่แหละก็เป็นเหตุผลที่ทำไม garnacho เล่นไม่ออกในนัดที่เสมอกับบอร์นมัธนะครับจนเป็นเหตุทำให้เกิดการบาดหมางกันนะ <laughs> ระหว่าง garnacho กับเทนฮากนั่นนะในการกดไลค์โพสต์นั่นแหละครับ ก็เทนฮากก็ต้องเรียกไปชี้แจงนะก็ยังว่านะฮะกูดูกันไป ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากเดอะมิลเลอร์นะครับที่ออกมารายงานว่าไมเคิลเอลเซ่ปีกวัย 22 ปีของคริสตัลพาเลซกำลังเป็นเป้าหมายระยะยาวของแมนยูและเขาก็ยังอยู่ใน list รายชื่อนักเตะที่มีศักยภาพสูงที่ทีมแมวมองแมนยูนั้นได้ตั้งเอาไว้โดยทางสโมสรแมนยูนั้นกำลังมองหาการปรับปรุงทีมโดยจะมุ่งเน้นในการสร้างทีมกับผู้เล่นอายุน้อยซึ่งทางไมเคิลโอเลเซ่ก็อยู่ใน list รายชื่ออันดับต้นๆที่สโมสรแมนยูนั้นต้องการจะเซ็นสัญญาไว้นะครับโดยว่ากันว่านะครับค่าฉีกสัญญาของไมเคิลโอเลเซ่กับคริสตัลพาเลซเนี่ยจะมีราคาอยู่ประมาณ60ล้านปอนด์แต่ก็อาจจะมีการต่อรองราคาให้ต่ำกว่านั้นก็เป็นไปได้โดยทางสโมสรคริสตัลพาเลซเองก็พร้อมที่จะขายนักเตะรายนี้ออกจากทีมเพื่อที่จะนำเม็ดเงินจากการขายนักเตะรายนี้ไปซื้อผู้เล่นคนใหม่เข้ามาสู่ทีมนะครับโดยผลงานของไมเคิลโอเลเซ่กับคริสตัลพาเลซนะครับก็ลงเล่นไปแล้ว13นัดยิงไป6ประตูกับทำไป3แอสซิสต์นะครับถือว่าผลงานก็ค่อนข้างจะพอใช้ได้กันเลยทีเดียวนะครับ สำหรับข่าวแมนยูล่าสุดประจำวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ